เหลือเชื่อวันนี้พาคุณกลับมาพูดคุยกับร้อยตำรวจตรีสุธีเสรีเผ่าวงศ์เจ้าของฉายาดาบธีภาค 7 คนลองพระที่กล้าพิสูจน์ความขลังความอาถรรพ์ด้วยปืนของเขาเท่านั้น ซึ่งวันนี้ดาบธีได้นำวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เขาศรัทธาและมากไปด้วยประสบการณ์มาบอกเล่าเรื่องราวเหลือเชื่อให้เราได้ฟังกัน จะมีรุ่นไหนบ้างต้องติดตามค่ะ
หลวงพ่อแช่มวัดตะป้อง
สุดยอด
ซึ่งพระรุ่นนี้ เอาไปลองแล้วก็บอกแตก แล้วไอ้คนที่ถูกจับไอ้ลักวัวไปน่ะเอาวัวจูงกลับมาที่วัดน่ะ
รักวัว เอามาคืนเอง
มาคืนตัวสั่นแล้วก็มากราบพ่อแช่ม
เล่าว่าอะไรฮะ
บอกว่ายักษ์ไล่ขับตีให้เอาวัวมาคืน <laughs> คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ปู่สั่งไว้ว่ามึงห้ามไปเล่าให้ใครฟัง
อา
ห้ามไปบอกใคร
ครับ
ถ้ามึงบอกเนี่ย มึงเนี่ยจะต้องปากเน่าทีนี้ไอ้แดงมันอึดอัดถ้าจำไม่ผิดไอ้แดงก็มาเล่าให้พวกผมฟังเนี่ยโอ้โหฝีขึ้นปากไอ้แดงกินข้าวไม่ได้เลย
อ้าว
ไปลักของ
ครับ
ไปลักตังค์
อ้อ
พอบอก หลวงปู่ฤาษีลิงขาวบอกไม่นานเลยผู้หญิงคนนี้กำลังอาบน้ำอยู่เด็กคนนี้วิ่งแก้ผ้าไปที่วัดเลยนะ
ห้ามพลาดเหลือเชื่อ ของดีเหลือเชื่อ ร้านรวบรวมวัตถุมงคลของดีของแท้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา ตะกรุด และวัตถุมงคลของดีมากมาย โดยปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจเช่าบูชา สามารถสแกน QR Code ได้ทางหน้าจอ หรือแอดไลน์ได้ที่ Line @sidebyside
กลับมาตามคำเรียกร้องครับผมกับเรื่องราวประสบการณ์ของดาบธีภาค 7 เพราะว่าคราวที่แล้วฮะโอ้โหมีวัตถุมงคลหลายๆหลวงพ่อเลยครับที่ดาบไปลองมาแล้วคนชื่นชอบติดตามมากเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าคราวนี้จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านไหนมาแบ่งปันเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังกันครับผมสวัสดีครับดาบธี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมถามก่อนเลยฮะวันนี้มีของหลวงพ่อไหนมาเล่าให้ฟังบ้างฮะ
พระวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์ที่ได้รู้ที่ได้เห็นได้ลองก็จะต้องหาพระที่มีประสบการณ์ที่เก่งๆที่ดีๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งเราเป็นตำรวจ
ครับผม โอ้โห ครับ
เราก็ต้องการของวัตถุมงคลป้องกันตัว
และดาบเนี่ยเป็นตำรวจ ฝ่ายไหน
ผมอยู่สายปราบปรามช่วงแรกใช่ช่วงแรกก็คือจับ
ปราบปรามเลยนะ โอ้โห
โจรผู้ร้ายคือสายตรวจพิเศษ
ครับผม
ซึ่งวัตถุมงคลเนี่ยเราชอบตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นตำรวจชอบปาฏิหาริย์จากที่เตี่ยคือบิดาพ่อเราเล่า
นั่นไง ครับผม ครับ
เกี่ยวกับวัตถุมงคลน่ะอยู่มีดอยู่ปืนเป็นยังไงรถรุ่นไหนแบบไหน
ครับ
พอได้เป็นตำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อยากจะได้ใช้ของดีๆไง
นี่ไง
เราก็อยากใช้ของที่มีพุทธคุณซึ่ง ของที่มีพุทธคุณก็ต้อง
ครับ
ราคาที่เบาๆหรือแทบจะไม่มีราคาเลย
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งเราก็เงินเดือน 1,620 เบี้ยเลี้ยงก็30
ครับ
บาท
30 บาทสมัยก่อน
ฉะนั้น จะไปเช่าหาพระที่แพงๆองค์เป็นหมื่นเป็นแสนจบ
ครับ เอาเหรอ
ฉะนั้นเลยเราก็หาพระที่เขาบอกหลวงพ่อองค์นั้นดีหลวงพ่อองค์นี้ก็เอามาลองยิงเอามาลองดูว่าอันไหนอยู่ปืนแล้วก็ใช้องค์นั้น
ครับ นี่ไงวันนี้เอามาให้ดูแบบ2องค์ก่อนนะ
ครับ
2 หลวงพ่อ
ก็คือ สองหลวงพ่อองค์แรกก็คือเป็นพระล่วงเถนกวาดลานหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง
องค์แรก สุดยอด
เคยได้ยินชื่อไหมล่ะท่านดังในอดีต
เคยได้ยิน ครับผม
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันพระท่านมีประสบการณ์สูงมาก
ครับ
ซึ่งพระรุ่นนี้ เอาไปลองแล้วก็บอกแตก ก็บอกปืนยาวนี่แตก
ดาบลองเองไหมเนี่ย
ก็เนี่ยลองกันเนี่ยในกลุ่มลองเนี่ย
ในกลุ่มนะ
ยอมเลยแล้วไอ้คนที่ยิงเนี่ยก็เส้นสมองแตกเหมือนผมแต่เขาลุกไม่ได้แต่ผมเนี่ยลุกได้
อ้าว ลุกได้
ผมปกติก็เนี่ยลองเลยเทนกวาดลานพ่อแช่มซึ่งเขาจะมีอยู่4พิมพ์
เห็นกวาดลานหลวงพ่อแช่มนะ อ๋อ
อีกองค์หนึ่งก็อุ้มบาทเถนกวาดลานเป็นแบบพิมพ์พระล่วงยืนเนี่ยเพราะว่าท่านนิมิตคำว่าพระล่วงเนี่ยเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ ครับ
ท่านบอกว่าไม่ปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วคำว่าพระล่
พระร่วง
วงยืนไง
ครับผม
ฉะนั้นท่านก็เลยเอาแบบพิมพ์เนี่ย
อืม
มาเป็นแบบพิมพ์แล้วก็ทำเป็นเนื้อดินแล้วจะมีหลังยัน
หลังยันอุณาโลมนี่หลังเรียบนี่ก็หลังเรียบเนาะนี่เหมือนพิมพ์เล็กเนาะ
กับหลังเรียบเหมือนกัน หลังเรียบ แล้วแต่ใช่พระเนื้อดินของหลวงพ่อแช่มรุ่นนี้ออกก่อนเหรียญรุ่นแรกนะ
ครับ
2483แต่เหรียญรุ่นแรกรู้สึกว่าจะออก2484ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ โอ้โหนี่
เพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยพระสมัยก่อนเนี่ยก็เริ่มจากดิน
2483เลยเหรอครับเนี่ย ครับ
จากตะกั่วหรือว่ามวลสารที่หาง่าย
ครับผม
พอดังเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเหรียญที่เป็นโลหะก็จะได้วัตถุที่แน่นหนาแต่วัตถุเบื้องต้นเนี่ย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นดินเป็นตะกั่ว
ครับ สมัยก่อนนะเนาะ
สมัยก่อนเพราะว่าหนึ่งหลวงพ่อแช่มท่านก็เป็นพระหลวงตา
ครับ
ท่านไม่ใช่พระหลวงพ่อนะ
ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส
ไม่ได้เป็นเจ้าวาดเป็นพระหลวงตาแต่ว่าอิทธิฤทธิ์ตามกรรมกล่าวขานโอ้โหอย่างนี้ผมอยู่นครปฐมเนี่ย
ครับ ครับ
เท่าที่ผมศึกษาประวัติคำว่าพระที่มีอิทธิฤทธิ์เนี่ย
อ๋อ
ผมให้หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะผมไม่ได้ดูถูกหลวงพ่อองค์อื่น
ที่สุดเลยเหรอ
ใช่ท่านแสดงฤทธิ์
อันดับหนึ่งนครปฐมเลยเหรอ
ผมให้ในความรู้สึกส่วนตัวผมให้อันดับหนึ่ง
ครับ ดาบแล้วผมถามนิดนึงครับ
ครับ
หลวงพ่อแช่มเนี่ยมีอายุอยู่ในยุคไหน
หลวงพ่อแช่มนี่ก็เป็นพระยุคหลวงพ่อจง
วัดหน้าต่างนอก
วัดต่างนอกแล้วก็ยุคหลวงพ่อปานเพราะว่าผมเคยฟังประวัติของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ย
อ๋อ หลวง ครับ ครับ
ท่านจะพูดว่าท่านแช่มท่านแช่มสาธุท่านจะพูดว่าท่านแช่ม
ท่านแช่ม
คุมลูกศิษย์
ครับ
ตามคำสั่งของหลวงพ่อปานให้คุมพระรุ่นน้องนะออกธุดงค์
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าหากว่าหมู่คณะศิษย์
ครับ
ถ้ามีหลวงพ่อแช่มคุมธุดงค์เนี่ยพาไปธุดงค์อย่างไป เขาพนมดงรักเนี่ยบางทีเดินทางต้องมีถึง3
ครับ
เดือน
อ๋อ
2-3 เดือนกว่าจะถึงแต่ถ้าไปกับท่านแช่มจะไกลแค่ไหนก็ไม่เกิน2
ครับ
วัน 3 วัน 3-4 วัน
ทำไมอ่ะ
ถึงแล้วเพราะว่าตามคำกล่าวขานของหมู่เหล่าลูกศิษย์
ครับ
เท่าที่รู้คือท่านมีวิชา ย่นระยะทาง
หลวงพ่อแช่มเนี่ยนะ
ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อทาวัดพระเนงแตก
ครับ
ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่บุญวัดยางบางแก้ว
ครับ
หลวงปู่บุญวัดยางบางแก้วก็ถือว่าเป็นเกจิหรือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่สุดแล้วอ๋อใช่
หลวงพ่อทาก็ถือว่าที่สุด แต่ชมหลวงพ่อแช่ม
แล้วหลวงพ่อแช่มเนี่ยครับ
ครับ
ท่านมีวิชาอะไรอีกไหมนอกจากย่นระยะทางเนี่ยฮะ
ก็ตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อแช่มท่านเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวฮะ
แล้วก็ทำนาเป็นพระลูกวัดอยู่ข้างโบสถ์
ครับ หมายถึงว่าตอนบวชพระเนี่ยนะเลี้ยงวัวแล้วทำนาด้วยเหรอ
ตอนบวชพระเป็นพระหลวงตาใช่
ครับ
ท่านจะทำนาเอาข้าวให้ชาวบ้านก็มีคนมาลักวัว
ครับ
ศิษย์อีกคนบอกว่าวัวท้องหายแล้วหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อก็ให้ไปตักน้ำมนต์มาขันหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ทำพิธีแล้วไอ้คนที่ถูกจับไอ้ลักวัวไปเนี่ย
รักวัว
เอาวัวจูงกลับมาที่วัดน่ะ
เอามาคืนเอง
มาคืนตัวสั่นแล้วก็มากราบพ่อแช่ม
เล่าว่าอะไรฮะ
บอกว่ายักษ์ไล่ขับตีให้วัวมาคืน <laughs> คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง
อ๋อท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้แสดงว่าท่านก็มีวิชาอาคมเข้มขลัง
โอ้โหถ้าถามว่าอิทธิฤทธิ์และวิชาอาคมของหลวงพ่อแช่มวัตถุมงคลของท่าน ถือว่าสุดแล้ว
โอ้โห
แต่ทีนี้ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย หลายๆอย่างหลายๆคนก็ไปมอง แต่ว่าเหรียญกงจักรท่านสวยๆก็เรือนแสนเหมือนกัน
โอ
แต่พระเราเนี่ยพระที่สร้างก่อนเหรียญรุ่นแรกเนี่ย
้ ครับ
หาเก็บเถิด
หาเก็บ
ทุกวันนี้นะเถนกวาดลานเอาคุยตรงๆนะมือปืนต้องติดกระเป๋าว่า
ฮะ มือปืนน่ะนะ
มือปืนเลยมือปืน
มือปืนแบบซุ้มมือปืนน่ะนะ
มือครับ
โอ้
นักเลงรุ่นเก่าก็คือต้องมีองค์นี้ติด
ครับ เห็นกว่าลานเหนียวอย่างนี้เลย
เนี่ยติดทุกวันนี้ผมก็ขอดูเนี่ยเขาจะติดอกกันไว้เรื่องประสบการณ์นี่สุดยอดแต่ว่าพระท่านจะมีไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็คือทำก็คือแค่แจก
สร้างไม่เยอะแล้วดูยังไงดาบใครที่แบบอยากจะบูชาเนี่ยมีวิธีการดูไหมอ่ะเพราะว่าโอ้โหก็ดูยากนะ
ถามว่าพระดังมันก็ต้องมีของใหม่ของเสริมของเก๊ใช่ไหมฉะนั้นดูแบบนี้กันแล้วกัน
ใช่ ดูอันนี้กำลัง
<laughs> ถ่ายรูปไว้ดูหน้าหลังดูแบบเนี้ยแล้วก็ไปหาคนที่เขามีความรู้และก็สะสมที่มีมาตรฐาน
ดู อ๋อ คนที่เชื่อถือได้เนาะ
มาตรฐานเพราะว่าเวลาเนี้ยหลายอย่าง
ครับ
เงินมันสำคัญ
ครับ
ใช่ไหม
จริง
บางทีเนี่ยคนที่เอามาขายมาอะไรอ่ะ
ครับ
เขาก็ รู้จากคนที่ให้มา ไอคนที่ให้มาถ้าไปเจอคนที่มีเหตุผลที่ดีก็ดีไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปเจอกับคนที่เหตุผลน้อยเราก็โดนไปเอา
อ๋อ
ง่ายๆชัดๆ
แล้วเหรียญเนี้ยฮะของหลวงพ่ออะไรครับ
เป็นหลวงพ่อสิริ
หลวงพ่อสิริอะฮะ
วัดทุ่งประทุน
โอ้โห
ท่านเป็นพระปฏิบัติ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ท่านอยู่ที่ศาลาแดง
ศาลาแดง
วัดศาลาแดงใช่ไหม
วัดศาลาแดง
ใช่
พุทธมณฑลไอ้ตรงคลองทวีอะนะ
ใช่ตามที่ผมรู้
อ๋อ ครับครับ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งก็เห็นว่า ทุ่งประทุนเนี่ยเป็นจังหวัดการที่ทุรกันดารเป็นป่า
ครับ ครับผม
เป็นป่าเป็น ทีเนี้ยเขาอยากจะมีวัดก็มีหลังคาแฝกหลังคาจากก็ไม่มีองค์ไหนที่จะมาสร้างวัดได้เลย
อ๋อ
ฉะนั้นการสร้างวัดการสร้างโบสถ์วิหารได้จะต้องเป็นพระที่มีบุญบารมีแล้วก็ต้อง
ครับ อ๋อ
ถามว่าต้องมีประชาชนศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสนะ
อืม
ฉะนั้นหลวงพ่อสิริ ก็ได้เดินทางตามคำนิมนต์
อ๋อ
ก็มาสร้างวัดทุ่งประทุนได้โบสถ์ได้ศาลาอยู่ที่เนี้ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ก็ประมาณปี 38 รุ่นเนี้ย
ครับโอ้โฮ 30 ปีแล้วนะ 38อะ
ถูกต้อง ตำรวจรุ่นพี่เนี่ย
ครับ
เหรียญรุ่นเนี้ยเนี่ยลองกันในวัดเลยนะ
ลองเลยเหรอ
ลองในวัดเลยยิงไม่ออกเลยลองในวัดเลยเนี่ยเหรียญรุ่นเนี้ย
วัดทุ่งประทุน
วัดทุ่งประทุน
ลองในวัดเลยได้จากมือหลวงพ่อมาแล้วลองเลย
ว่าลองในวัดเลยเหรียญรุ่นเนี่ยเพราะว่า ใช่คอหลวงพ่อเสร็จก็ยิงกันในวัดนั่นแหละยิงไม่มีออกเลยนะพระรุ่นนี้เก่งมาก
ครับ
ทีเนี้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้
ครับ
แต่ในพื้นที่เขาจะรู้แล้วโดยเฉพาะประสบการณ์เรื่องรถอุบัติเหตุสุดยอดครับ
อุบัติเหตุคนไม่เป็นไรเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรเลย
แล้วดาบได้ลองไหมรุ่นนี้ดาบได้ลองไหม
รุ่นนี้ผมไม่ได้ลองแต่ว่ารู้
ครับ รู้ว่าเขาลองกันในวัดเลย
ยิงกันในวัดเนี่ยรู้เลย
อ๋อ
ถ้าหากว่ารู้แล้วปุ๊บเนี่ยผมจะไม่ต้องลองแล้วไม่ต้องถือว่าไปลบหลู่ท่านอีกแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่าพระ
ไม่ลองแล้ว และ ครับผม
หลวงพ่อนิดพระอาจารย์นิดที่อยู่ที่วัดเนี่ยที่ผมไปนั่งคุยกันเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็รู้ท่านก็เล่าให้ฟังเหรียญรุ่นนี้ท่านเป็นเด็กท่านมาวิ่งเล่นอยู่
ฮะ
ที่วัด ก็ตำรวจลูกแกก็มายิงไงท่านรู้อยู่ท่านเห็นอยู่ไม่ออกเลย
อ๋อเห็น อยู่
รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นแรกของท่าน
อ๋อ
พระหลวงพ่อสิริ
ครับ
วัดทุ่งประทุน
แล้วหลวงพ่อสิริเนี่ยท่านมีอายุอยู่ในช่วงยุคไหนฮะ
ก็ท่านละสังขารไปเมื่อ13 ปีนี่เอง
13 ปีก็ปี
ก็ใช่ก็ถือว่าเป็นพระอายุ
ประมาณปี 53 54อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่นานเท่าไหร่นะ ประมาณนี้
ดาบครับแล้วปัจจุบันเนี่ยฮะมีหลวงพ่ออะไรที่แบบดีจนต้องพกติดตัวห้อยติดคอบ้างไหมฮะ
ครับ ถามว่าพระพุทธคุณที่ผมสะสมเก็บไว้หลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่มีแค่ติดคอ
ครับ
พวงนี้ เพราะว่าก็เก็บสะสมไว้เยอะ
มีหลายพวงเลยแหละเนี่ย
ที่เก่งๆ แต่ทีนี้ว่าเราก็ มีความรู้สึกว่า เอาพวงนี้มาแขวนเพราะศรัทธา
อ่ะ ครับผม งั้นวันนี้ขออนุญาตคุยถึงพวงนี้สักองค์สององค์นะครับดาบ
ได้ได้ ได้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 
นี่เอานี่เมื่อกี้เราพูดถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ได้ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ
ครับผม
ครับก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะสาธุด้วยบุญบารมีขององค์ท่าน
ครับ ครับดาบอันนี้รุ่นไหนฮะเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นรุ่นกูผู้ชนะแล้วก็ มียันพิชัยสงครามพยันพิชัยสงคราม
ผ้ายันเหรอฮะ
ใช่ ถือว่าเป็นพยันที่สุดยอด
อ๋อโทษนะครับดาบ ด้านหน้านี่คือรุ่นกูผู้ชนะ
ผู้ชนะ
ด้านหลัง
เป็นพยันพิชัยสงคราม
ผ้ายันพิชัยสงคราม
ครับใช่
ผม
แล้วก็มีอาคำหมาก ซึ่งกันลังสี
ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำทั้งสององค์เลย
ใช่ที่ว่าเป็นคำข้าวคำหมาก
เอาคำข้าวเข้ามา
คำข้าวคำหมากแล้ว
ข้าวก้นบาทมาทำ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีหลวงปู่ฤาษีลิงดำรุ่นเงินไหลเนี่ย
นี่เหรอฮะ
นะหายาก
โอ้โห ดาบแล้วผมถามตรงๆเลยพวกเนี้ยดาบได้ลองไหม
ครับ ไม่กล้าลอง
ไม่
เพราะว่าพระเหล่านี้เป็นพระที่เรานับถือแล้ว
ต้องลอง ครับ
ก็เกิดความศรัทธายึดเหนี่ยวแล้ว
ครับเชื่อและศรัทธาโดยไม่ต้องลอง
ไม่ต้องลองหรอกพระอย่างนี้ไม่ต้องลอง
ครับแล้วผมเคยได้ยินดาบ มีหลวงปู่ฤาษีลิงดำและมีหลวงปู่ฤาษีลิงขาวด้วยเหรอ
หลวงปู่ฤาษีลิงขาวสาธุเนี่ยเห็นไหม บางทีเนี่ยหลายๆคนเนี่ย
ฮะ
บางทีก็ไม่ค่อยรู้พวกผมเนี่ยบิณฑบาตอยู่กับหลวงปู่ฤาษีลิงขาว
หลวงปู่ฤาษีลิงขาวครับ
ใช่
เราไม่ค่อยได้ยินชื่อเลยนะดำเนาะ
พวกผมยังอยู่ใช่เขาเรียกว่าท่านชื่อหลวงพ่อช่อ
อยู่วัดไหนอ่ะ
ซึ่งหลวงพ่อช่อวัดเลิกบุญมีท่านจะอยู่หลายวัด
อ๋อ
พิษโลกท่านก็อยู่ศิษย์หลวงพ่อปานที่ชื่อที่รู้ก็หลวงปู่ฤาษีลิงดำ
ครับ
ลิงขาว
ครับ
ลิงเล็ก
ลิงเล็กใช่
ใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นหลวงปู่ฤาษีลิงขาวเนี่ยก็ไม่มีใครค่อย
ครับ ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ
รู้เท่าไหร่เพราะว่า ใช่เพราะว่าหลวงปู่ฤาษีลิงขาวเนี่ยหลวงพ่อปานท่านให้ไปอยู่ป่า
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าอยู่วัด
อ๋อ ครับ
ก็จะสร้างความบาปให้กับ ผู้คน
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
เนี่ยคือรู้มาอย่างนี้ไงรู้มาอย่างนี้รู้มาอย่างนี้
ครับเออ
ทีเนี้ยมีผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ญาติกับพวกเนี่ย
อืม
ไปลักของ
ครับ
ไปลักตัง
อ๋อ
พอบอก หลวงปู่ฤาษีลิงขาวว่าตังหายบอกไม่นานเลยผู้หญิงคนนี้กำลังอาบน้ำอยู่เด็กคนนี้อายุ 18ก็โตแล้วนะ
ครับ ที่ไปลักตังเขานะอ่ะกำลังอาบน้ำอยู่โตแล้วโตแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นละวัยรุ่นครับ
โตแล้วนะ โตแล้วนะ ใช่ กำลังอาบน้ำอยู่วิ่งแก้ผ้าไปที่วัดเลยนะ
ฮะ
ไปกราบหลวงพ่อ
อ่ะ วิ่งแก้ผ้าออกจากห้องน้ำไปเลย
จากบ้านน่ะ
ไปเจออะไรอ่ะ
ก็คือไม่รู้พอคนที่ตังหายไปฟ้องหลวงพ่อ
ครับ
วิ่งแก้ผ้าไปที่วัด
ไปกลับไปที่วัดเลย
ไปที่วัดเลย
แล้วทีนี้ทำยังไงอ่ะ
ก็หลวงพ่อบอกว่ามึงไปเอาตังของเขามาใช่ไหมทุกอย่างรับหมดเลย
ครับ
ทุกอย่างถ้าผม
อืม
จำเนื้อหาไม่ผิดนะ
ครับ
รับหมดเลย
อืม
แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงขาวท่านบอกไว้ว่ามึงห้ามไปลักของใครอีก
อืม
ถ้ามึงยังไม่เลิกนิสัยลักของเขาอีก
ครับ
มึงจะต้องตายโหงแล้วก็มาตายที่นครปฐมไปลักของเขา
อืม เอ้า
ผู้หญิงคนนี้ตาย
เลิกไม่ได้แล้วเกิดอุบัติเหตุยังไงล่ะ
อุบัติเหตุรถชนตายเลยไปลักของเขา
รถชนตายเลย ที่นครปฐมนี่เอง
นครปฐมตายที่นครปฐม
อ๋อ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่บิณฑบาต
ครับ
กับหลวงปู่ฤาษีลิงขาวเนี่ยตอนเช้า
เป็นลูกศิษย์คอยตามตอนบิณฑบาต
ใช่ ชื่อไอ้แดงตอนเช้าเนี่ยก็จะต้องบิณฑบาตแล้วถ้าจะไปข้ามสะพานเนี่ย
ครับ
มันต้องไปไกล
อืม
มันเป็นแม่น้ำมันเป็นแม่น้ำอีกฟากหนึ่งทีเนี้ยถ้า
ครับ ครับ
จะไปเดินไปสะพานมันก็สายไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
ทีนี้หลวงพ่อก็บอกไอ้แดงมึงหลับตา
ครับ
จับชายผ้าเหลืองหลวงพ่อ
อืม
มีอะไรมึงห้ามพูดนะ
อืม
ก็ให้หลับตาไอ้แดงก็หลับตา
ครับ
แป๊บหนึ่งนะข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นแล้วก็บิณฑบาตต่อ
อยู่อีกฝั่งนึงแล้ว
ใช่ทีเนี้ยไอ้แดงเนี่ยมันก็อึดอัดมหัศจรรย์มันนะคนไปเห็นมหัศจรรย์อย่างนั้นเลย
ครับ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่
หลวงปู่สั่งไว้ว่ามึงห้ามไปเล่าให้ใครฟัง
อา
ห้ามไปบอกใคร
ครับ
ถ้ามึงบอกเนี่ย มึงเนี่ยจะต้องปากเน่า ทีนี้ไอ้แดงมันอึดอัดถ้าจำไม่ผิดไอ้แดงก็มาเล่าให้พวกผมฟังเนี่ยโอ้โหฝีขึ้นปากไอ้แดงกินข้าวไม่ได้เลย
อ๋อ
ไอ้แดงคนนี้ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่
ทุกวันนี้ยังอยู่
ยังอยู่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆเดี๋ยวนัดเจอกัน
ครับผมแล้วพระของหลวงปู่ฤาษีลิงขาวเนี่ยรุ่นอะไรครับดาบ
อันนี้เป็นถ้าจำไม่ผิดคือรูปหล่อเนี่ยรุ่นแรกแล้วก็ยันเกาะเพชรของท่าน
อ๋อยันกรอบเพชรของท่าน
เพราะว่า พิธีเป่ายันพิชัยสงครามยันเกาะเพชรทุกครั้ง
ยันกรอบเพชรอ๋อยันฮะ ครับ
หลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ย
ครับ
ท่านศรัทธาแล้วชมว่าหลวงพ่อช่อหรือหลวงปู่ฤาษีลิงขาวเนี่ย
ครับ
เก่งเรื่องยันเกาะเพชรมากเก่งมาก
เอา
เก่งมาก
ยันกรอบเพชรที่เขาเป่าพิธีเป่ายันกันนะดาบ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องผมเนี่ยแอบสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤาษีลิงขาวเนี่ย
ครับ ครับ อา
เก็บไว้เก็บไว้มีทั้งเป็นผงขี่ไก่ขี่หนุมานต่างๆหลวงพ่อช่อเนี่ยพระท่านเก่งมากคนไม่ค่อยรู้กันในยุคนี้ไม่รู้เลย
อ๋อพระท่านก็คล้ายๆพระหลวงพ่อปานเลยเนาะที่ขี่ไก่ขี่อะไร
ใช่ใช่ท่านเก่งมากท่านเก่งมาก
อ๋อ
หลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยศรัทธาเรื่องการเป่ายันเกาะเพชรมากท่านเก่งเรื่องนี้มาก
ครับ
แล้ววันที่ทำพิธีเป่ายันเกาะเพชร
ครับ
พยันพิชัยสงครามถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
หลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยก็ไม่รู้หลวงปู่ฤาษีลิงขาวอยู่ที่ไหน
ครับ
วันทำพิธีหลวงปู่ฤาษีลิงขาวมา
มาเองเลย
มาเอง
เหมือนรู้เองรู้ได้ด้วยตัวเอง
โอ้โหสาธุหลวงปู่ฤาษีลิงขาวไม่ธรรมดาครับแล้วกุฏิที่วัดที่ท่านอยู่
โอ้โฮ ครับ
ห้องนั้นนะเปิดไม่ได้เลยไม่มีกุญแจอะไรเปิดได้เปิดไม่ได้เลยแล้วใครเขาก็ไม่กล้าเปิดกัน
อ๋อ
ยังอยู่ที่นั่น
ครับ
อย่าให้ผมเป็นบาปเป็นกรรมนะหลวงพ่อนะเพราะว่าผมมาประกาศกล่าวบารมีให้ผู้คน
อ๋อ ครับ
ได้นำธรรมของท่านเนี่ย ไปน้อมนำทำความดีกันไว้
ทำ ครับ ทำไมอะท่านไม่อยากให้พูดถึงวัตถุมงคลของท่านเหรอดาบ
ก็คือเราก็ไม่รู้เพราะว่าไอ้แดง
อ๋อขออนุญาตก่อน
ใช่ขออนุญาตเพราะว่ามันก็คือเผยแผ่กันแล้วกัน
อ๋อ ครับผม
คนจะได้รักษา ความดีให้รู้ความดีความชั่ว
เผยแผ่บารมีท่านด้วยเนาะ
เผยแผ่บารมีท่านด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณดาบทีมากๆครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์นี่พระเถรกว่าลานหลวงพ่อแช่ม
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสิริรวมทั้งหลวงปู่ฤาษีลิงขาวและหลวงปู่ฤาษีลิงดำด้วย
ครับ ครับครับ
วันนี้ผมมีของมอบให้ดาบทีด้วยครับผม นี่โอ้ขอบคุณครับทีมงาน อันนี้ครับดาบโอ้รูปใหญ่เลยฮะ
ครับ
หนุมาน
ครับ
หลวงพ่อช้างเป็นพระเกจิที่ผมศรัทธามากครับหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอฉะเชิงเทราฮะนี่หลวงพ่อ
อ๋อ ครับ ครับ
จานมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้มอบให้เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งที่ดาบได้สะสมไว้ที่บ้านนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับดาบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ